สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับทางโซเชียลเน็ตเวิร์กในขณะนี้นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้มอบให้คุณกับกอล์ฟสีคิ้วนะครับวันนี้กอล์ฟมีเคล็ดลับดีๆนะครับในเคล็ดลับการล้างปลาไม่ให้คาวมาฝากท่านผู้ชมที่กำลังรับชมกันด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันเลยนะครับ
ช่วงสาระน่ารู้มอบให้คุณมอบให้คุณมอบให้คุณ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในช่วงของสาระน่ารู้มอบให้คุณนะครับวันนี้เรามีเคล็ดลับการล้างปลาไม่ให้คาวมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับเรามาฟังกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครหลายคนที่ยังไม่รู้จักกับวิธีล้างปลาไม่ให้คาวนะครับวันนี้มีเฮกันแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะนำเคล็ดลับวิธีล้างปลาไม่ให้คาวนะครับมาฝากคุณผู้ฟังนอกจากจะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาอันไม่พึงประสงค์แล้วนะครับวิธีล้างปลาไม่ให้คาวยังช่วยในการล้างปลาของคุณสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยนะทำให้การลดปัญหาของเมือกปลาที่ไหลย้อนแล้วก็ลดกลิ่นของเมือกปลาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับไม่รอช้าเรามาฟังเคล็ดลับวิธีการล้างปลาไม่ให้คาวกันเลยดีกว่านะครับวิธีล้างปลาไม่ให้คาวครับง่ายๆครับล้างน้ำสะอาดแบบธรรมดาก่อน1รอบนะครับคุณผู้ฟังแล้วนะขั้นตอนต่อไปครับเอาเหงือกปลาออกนะครับและขัดในท้องปลาให้สะอาดจากนั้นก็ล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งให้สะอาดดูแบบว่าดูสะอาดสะอาดเลยทีเดียวนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับนะ ก็นะขั้นตอนสุดท้ายนี้ก็นำแป้งมัน1ช้อนชาครับลูบไล้ให้ทั่วปลาทั้งตัวนะครับแล้วก็พักไว้1นาทีแล้วล้างน้ำสะอาดออกด้วยวิธีนี้จะช่วยให้ปลาไม่คาวแล้วก็เมือกของปลานะก็ออกได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่คือนะสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากในช่วงนี้สาระน่ารู้มอบให้คุณนะครับนะขอบคุณสำหรับนะครับสิ่งดีๆจากสาระน่ารู้ดีๆ .com ครับเอื้อเฟื้อข้อมูลดีๆแบบนี้เป็นประจำเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวคราวหน้าครับมีเรื่องราวสาระน่ารู้อะไรในช่วงนี้มาฝากกันติดตามได้นะครับแต่ตอนนี้ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
ช่วงสาระน่ารู้มอบให้คุณมอบให้คุณมอบให้คุณ อย่าลืมแล้วกันนะครับกับเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับในช่วงของสาระน่ารู้มอบให้คุณนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันได้สำหรับในช่วงนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ